Cine-Thought ถอดความคิดหนัง ถ้าเราพูดถึงอาหารในหนัง คุณผู้ฟังจำอาหารจานไหนในหนังได้บ้างครับ บางคนอาจจะนึกถึงต้มเลือดหมูจากเรื่องเฉิ่ม
ไม่เคยเห็นคนสวยไง
บางคนก็อาจจะนึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ข้าวจากซีรีส์เรื่องสงครามส่งด่วน หรือบางคนอาจจะนึกถึงซูชิจากเรื่อง Jiro Dream of Sushi หรือเมนูรัตทุยในแอนิเมชันน่ารักอย่างรัตทุย หลายๆ เรื่องอาหารเป็นทั้งตัวเด่น แต่บางเรื่องอาหารก็เป็นเพียงตัวประกอบในซีนเท่านั้น แล้วทุกคนเคยคิดกันขำๆไหมครับว่า คนทำหรือผู้กำกับ เขาใส่ซีนกินข้าวธรรมดาธรรมดานี้เข้ามาทำไม หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ความหิวของตัวละคร หรือแค่ฆ่าเวลาระหว่างซีนเท่านั้น แต่อาจจะเป็นความตั้งใจ ใช้อาหารเป็นเครื่องมือเพื่อบอกเล่าเรื่องราวให้มันลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านการกินมื้ออาหารในหนังเรื่องนั้น มันทำให้อาหารในหนังมันเล่าเรื่องบางอย่าง หรือบางมุมที่ตัวละครไม่ได้พูดออกมา Cine-Thought ถอดความคิดหนังในตอนนี้ จะพาทุกท่านไปสำรวจโลกอาหารในจักรวาลของภาพยนตร์กันครับ ก่อนจะพูดถึงเรื่องหนัง ผมขอแวะพูดถึงเรื่องอาหารกันสักนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นหัวข้อที่มีความซับซ้อน เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งอาหารของแต่ละประเทศ และประเภทอาหารที่หลากหลายเช่นกัน อย่างบ้านเราถ้าเดินข้างถนนก็จะเห็นร้านสตรีทฟู้ดเต็มไปหมด จนถึงร้านดีๆที่นั่งกินจริงจัง หรือสูงไประดับไฟน์ไดนิ่งหรือโอมากาเสะ มันทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นมาครับว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่คนเราจริงจังเรื่องการกิน และทำให้อาหารมันซับซ้อนขึ้นขนาดทุกวันนี้ คำตอบคร่าวๆ ก็คงเป็นช่วงที่คนเราเริ่มรู้จักการทำเกษตร เริ่มคิดแปรรูปวัตถุดิบ เกิดวัตถุดิบที่หลากหลาย นำวัตถุดิบเหล่านั้นมาคลุกมาปรุงจนเกิดเป็นอาหารเมนูต่างๆ ความแตกต่างของวัตถุดิบที่มีในแต่ละพื้นที่ของโลก ก็เป็นตัวกำหนดลักษณะและอัตลักษณ์ของเมนูนั้นๆ ถ้ามองภาพรวมไวๆครับ อาหารในเมืองร้อนค่อนข้างมีวัตถุดิบที่หลากหลาย และมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ข้อเสียก็คือเสื่อมสภาพไว อาหารในเมืองร้อนก็จะเน้นเรื่องของเครื่องเทศร้อนแรง แล้วก็สมุนไพรฆ่าเชื้อ ถ้าพูดถึงอาหารเมืองร้อนก็คงต้องยกอาหารใกล้ตัวอย่างเช่นอาหารไทยครับ เพราะอาหารไทยมีปรากฏในหนังหลาย ๆ เรื่อง อย่างเช่น Only God Forgives มีหลายฉากมีอาหารไทยเป็นองค์ประกอบอยู่ เช่น ลาบ ต้มยำ ส้มตำ ที่มีบรรยากาศของอาหารอีสานเล็ก ๆ ในบรรยากาศซอยกรุงเทพที่มีไฟนีออนสีวูบวาบ หรือเมนูยอดฮิตอย่างส้มตำไทยที่ปรากฏในหนังหลาย ๆ เรื่องเช่นกัน อย่างหนังดังเรื่ององค์บาก ในองค์บากมีอาหารอย่างส้มตำที่เป็นองค์ประกอบที่แทรกอยู่ในหนัง ที่เข้ากับบรรยากาศเผ็ดร้อนแซ่บๆแบบไทย หรืออีกเรื่องที่เล่าอาหารจานโปรดของใครหลายๆคนอย่างบักกุเตที่ถูกเล่าออกมาในเรื่องลาเมนเต เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกชายเชฟราเมงจากญี่ปุ่นที่กลับมาหารากเหง้าของตัวเองที่สิงคโปร์ และอาหารขึ้นชื่อของสิงคโปร์อย่างหนึ่งก็คือบักกุเต เป็นซุปกระดูกหมูใส่เครื่องยาจีน มีกลิ่นฉุน รสเผ็ดพริกไทยอ่อนๆ ก็สื่อถึงบรรยากาศเมืองร้อนได้เป็นอย่างดี ขยับไปที่โซนอเมริกาใต้ครับ อย่างเรื่องเชฟที่เล่าบรรยากาศของเมืองคิวบาหรือละตินอเมริกา เล่าผ่านรถ food truck ที่ขายคิวบาแซนด์วิช ขนมปังปิ้งกรอบๆ ไส้หมูย่าง หมักเครื่องเทศเต็มตัว รสเผ็ดนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ ที่กินแล้วรสชาติฉูดฉาด สดชื่น และมีความคึกคักแบบเมืองร้อนนั่นเอง เราขยับไปดูอาหารโซนเมืองหนาวกันบ้าง อาหารที่เราคุ้นตากันในหนังก็อย่างเช่น หม้อสตูร้อนๆ โดยบรรยากาศหิมะ มีความหนาวอยู่ มีเรื่องหนึ่งที่ถ่ายทอดบรรยากาศแบบนี้ได้ดีก็คือเรื่อง The Hateful Eight เล่าเรื่องบรรยากาศหิมะถล่ม คนจรต้องหนีมากบดานด้วยกันในกระท่อมกลางป่า อาหารที่ทุกคนรับประทานร่วมกันก็คือหม้อสตูเดือดปุดๆ อาหารอุ่นๆ ที่ช่วยแชร์กันได้ ท่ามกลางบรรยากาศหนาว อย่างประเทศในแถบเอเชียก็มีเมืองที่มีบรรยากาศหนาวเช่นกัน ประเทศที่เราคุ้นเคยและรู้จักกันก็อย่างเช่นเกาหลีครับ ที่มีอาหารอย่างกิมจิที่เป็นเครื่องสะท้อนถึงการพยายามถนอมอาหารให้มีอาหารไว้กินได้อย่างยาวนานขึ้น กิมจิถูกสะท้อนมาในหนังหลายเรื่องอย่างเช่น The Handmaiden ที่แม้จะไม่ได้เล่าเน้นตรงๆ แต่หนังเรื่องนี้สะท้อนวิถีชีวิตของหญิงสาวในคฤหาสน์เกาหลีช่วงจักรวรรดิญี่ปุ่น กิมจิซึ่งเป็นผักหมักที่ต้องใช้เวลานานและความอดทนในการทำถูกใช้เป็นฉากประกอบในห้องครัว มันคือวัฒนธรรมการถนอมที่สื่อถึงการเก็บอดออมเพื่อให้อาหารมีกินไว้ได้นานขึ้น ข้ามไปที่การหมักดองฝั่งยุโรปก็มีอาหารอย่างแตงกวาดองหรือ Pickle Cucumber เป็นแตงกวาขนาดเล็กหรือใหญ่ที่นำมาดองในน้ำส้มสายชู เกลือและเครื่องเทศต่างๆ แตงกวาดองมักปรากฏในฉากที่เกี่ยวข้องกับอาหารอเมริกันหรือยุโรป อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่เป็นภาพสะท้อนของหมักดองชนิดหนึ่งที่คนตะวันตกมักจะรับประทานกัน อย่างในเรื่อง When Harry Met Sally มีฉากที่ตัวละครนั่งทานอาหารแบบอเมริกันเดลี่ซึ่งจะมีแตงกวาดองเสิร์ฟเคียงข้างอยู่ หรือโปรตีนดองอย่างหนึ่งอย่างปลาแฮริ่ง ปลาแฮริ่งดองนี้เป็นอาหารพื้นเมืองครับของกลุ่มประเทศนอร์ดิก หรือแถวสแกนดิเนเวีย ปลาแฮริ่งเป็นปลาที่มักนำมาหมักดองในน้ำส้มสายชู น้ำตาล เกลือและสมุนไพรต่างๆ หรืออาหารเมืองหนาวอีกประเภทก็อย่างเช่น พวกเนื้อแดดเดียว เนื้อตากแห้ง เป็นเนื้อสัตว์ที่นำมาหมักเกลือและตากแดดจนแห้งสนิท และเป็นวิธีที่ค่อนข้างเก่าแก่อันหนึ่งของโลกเราครับ ปรากฏในหนังบ่อยครั้ง โดยเฉพาะหนังที่เน้นการผจญภัย อย่างเรื่อง The Revenant ที่ตัวละครต้องใช้เนื้อแห้งเป็นเสบียงสำคัญในการเอาชีวิตรอด จากการเดินทางอันยาวนาน นอกจากความแตกต่างของภูมิอากาศหรือภูมิประเทศในแต่ละพื้นที่จะเป็นตัวกำหนดอัตลักษณ์ต่างๆทางด้านการกินของคนแล้ว ตัวอาหารเองก็เป็นตัวเล่าเรื่องอัตลักษณ์ความเป็นมาหรือเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่เช่นกัน แต่ถ้าเราคุยกันในมิติของอาหารในหนัง อาหารในหนังหลายๆเรื่องไม่ได้มีไว้แค่กินเท่านั้น แต่มันยังช่วยเล่าเรื่องได้ด้วย บางครั้งเนี่ยอาหารแค่จานเดียวมันแทนความรู้สึกหรือคำพูดบางอย่างของตัวละครได้มากกว่าการพูดออกไปด้วยซ้ำ บทบาทของอาหารในภาพยนตร์จึงมีหลากหลายครับ อย่างบทบาทแรก อาหารมันอาจจะเป็นตัวละครลับ อย่างที่บอกไปครับว่าบางทีอาหารมันเป็นอีกหนึ่งเมสเสจที่ใช้สื่อสารกับคน แทนความรู้สึกของคนออกมาได้ แทนสัญญาบางอย่างที่เก็บไว้ลึกๆ ตัวอย่างที่จะพูดตัวอย่างแรกก็คือหนังไทยของเราครับ เรื่องเฉิ่ม เฉิ่มคือเรื่องราวของสมบัติครับ คนขับแท็กซี่กลางคืน ใช้ชีวิตวนลูปซ้ำๆ เขาคุ้นชินกับการกินต้มเลือดหมูในทุกๆวัน เมนูต้มเลือดหมูนี้ครับ มันจึงเป็นภาพสะท้อนความมั่นคงเล็กๆของชีวิตของสมบัติ เหมือนเป็น safe zone ที่ถ้านึกอะไรไม่ออกก็จะกินเพียงแค่ต้มเลือดหมูนี้ ต้มเลือดหมูจึงเป็นอีกหนึ่งสัญญาครับ ที่แทนภาพของ safe zone หรือโลกยุคเก่า ที่ตัวละครอย่างสมบัติยึดติดอยู่ แต่พอเรื่องราวดำเนินไปที่ท้ายเรื่องเนี่ย จะเห็นว่ามีภาพของสมบัติกินแฮมเบอร์เกอร์แทนต้มเลือดหมู ซึ่งการเปลี่ยนจากการกินต้มเลือดหมูมากินแฮมเบอร์เกอร์ มันก็สื่อถึงอะไรได้หลายอย่างครับ อย่างเช่น การเปลี่ยนผ่านของโลกที่สันติก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ตัวเขาเองก็ต้องถูกโลกบังคับให้ต้องเปลี่ยนไปเช่นกัน แม้จะยังอยากอยู่ที่เดิมก็ตาม ถ้ามองภาพใหญ่กว่านั้นก็คือ บางทีทุนนิยมเนี่ยมันก็เป็นกรอบกรอบหนึ่งที่พาให้คนต้องปรับตัวไปพร้อมกับสังคมที่มันเคลื่อนไปเช่นกัน หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับคือเรื่อง The Lunchbox ที่เล่าในบริบทของเมืองอินเดีย ตัวละครอย่างอีลา หญิงสาวคนหนึ่งครับที่ได้แต่งงานกับสามี และเธอพยายามกู้ชีวิตรัก ด้วยการทำกับข้าวแล้วก็ส่งข้าวกล่องไปให้ เขาส่งข้าวกล่องผ่านระบบที่ชื่อว่าบาวาลาของมุมไบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบการขนส่งปิ่นโตที่ซับซ้อนและแม่นยำที่สุดในโลก แม้ว่าจะไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆมา support แต่แล้ววันหนึ่งครับ กล่องข้าวที่เธอส่งไป มันดันไปส่งให้ผู้รับผิดคน กล่องข้าวนั้นไปสู่มือของซาจาน พนักงานบัญชีวัยเกษียณครับ ผู้ใช้ชีวิตซ้ำซากอยู่บนโต๊ะทำงาน มีชีวิตที่เหงาๆ ข้าวกล่องที่ส่งผิดไป ถูกใช้เป็นการสื่อสารระหว่างสองตัวละครนี้ ที่ทำให้สองตัวละครนี้ได้เรียนรู้บางอย่างซึ่งกันและกัน ทั้งแง่ความเหงา ความหวัง และความสัมพันธ์ของคนแปลกหน้า ที่เชื่อมโยงถึงกันได้ นอกจากหน้าที่ของอาหารที่เปรียบเสมือนเป็นตัวละครหนึ่งที่เล่าเรื่องให้กับเรื่องราวแล้ว อาหารยังมีหน้าที่อีกอันครับ คืออาหารบอกตัวตนของเราและวัฒนธรรม เมนูที่ตัวละครเลือกกินนี่แหละครับ คือการบอกรากเหง้าและตัวตนของตัวละครอย่างแท้จริง บางทีแค่ตัวละครนั้นเห็น ปรุงอาหาร หรือกินอาหาร มันก็สื่อว่าตัวละครนั้นเติบโตมายังไง และก็เล่าบริบทของเรื่องราวนั้นได้ อย่างเช่นซีรีส์เรื่องสงครามส่งด่วนครับ เล่าเรื่องของสันติ เด็กดอยคนหนึ่งที่อยากเปิดสตาร์ทอัพขนส่ง สู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ เมนูประจำของเขาตอนเด็กก็คือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผสมกับข้าว ฟังดูมันง่ายๆครับ และหลายๆคนก็อาจจะเคยกินกัน แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและข้าวเนี่ย มันเล่าเรื่องชีวิตได้ชัดเจนมาก คือความโตมาด้วยความยากลำบาก ต้องอดออม สมถะ ต่อให้มีเงินแล้ว เขาก็ยังกินเมนูนี้อยู่ หรืออีกฉากหนึ่งที่เล่าผ่านอาหารอย่างเช่นไวน์ ไวน์ถือว่าเป็นอาหารสุดหรู ต้องมีหลักในการกิน มีพิธีรีตองและมีความซับซ้อน แต่ตัวละครอย่างสันติ เขาเลือกที่จะกินไวน์ผ่านการใส่น้ำแข็ง ซึ่งมันก็มองได้หลายแง่ครับ แง่หนึ่งก็คือ เขาอาจจะไม่ได้มีความรู้ในการกินไวน์ที่เป็นของชนชั้นสูง หรืออีกแง่ก็คือ ตัวเขาเองเลือกที่จะขบถกับกรอบสังคมที่วางไว้ อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นหนังจากฝั่งฮอลลีวูดกันบ้าง ก็คือเรื่อง Green Book Green Book เล่าเรื่องของดอกเตอร์เชอร์รี่ครับ นักเปียโนผิวสี มีความสุภาพ มีระดับ แต่เรื่องราวเล่าในบริบทของสังคมอเมริกา ที่ยังมีการแบ่งผิวสี มีการเหยียดคนผิวดำอยู่ ตัวละครอย่างดอกเตอร์เชอร์รี่ เขาต้องออกเดินทางครับ ไปยังเขตที่มีคนขาว ที่ยังต่อต้านคนผิวสีอยู่ เขาจึงใช้บริการโทนี่ครับ เป็นคนขับรถที่จะเดินทางร่วมไปกับเขา และก็เปรียบเสมือนบอดี้การ์ดที่จะคอยคุ้มกันเขาด้วย การเดินทางของคนผิวสีและคนผิวขาวครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ ถ้าพูดถึงอาหารที่สะท้อนตัวตนได้ดีที่สุด คือฉากที่โทนี่ตัวละครผิวขาวนี้ ยื่นถังไก่ทอด เค เอฟ ซี ให้กับดอกเตอร์เชอรี่ลองกินเป็นครั้งแรก ดอกเตอร์เชอรี่แม้ว่าเขาจะเป็นคนผิวสี แต่เขาใช้ชีวิตอย่างสง่างาม ใส่ชุดสูท ในฉากฉากนี้ตัวละครอย่างดอกเตอร์เชอรี่ก็ได้กัดไก่ทีละน้อย และก็เผลอหัวเราะออกมา เหมือนเขาได้เรียนรู้รากเหง้าของอาหารที่ผูกพันกับวัฒนธรรมคนผิวสีอย่างไก่ทอด และก็เรียนรู้ว่าของบ้านๆอย่างไก่ทอดเนี่ยแหละ ก็มีค่ากับชีวิต ที่แม้ดอกเตอร์เชอรี่จะพยายามตัดขาดจากรากเหง้าของการเป็นคนผิวสี เพื่อให้คนผิวขาวยอมรับ แต่เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ที่รสชาติของชุมชน หรือรากเหง้าของเขา มันยังคงอยู่ การกินไก่ทอดของเขาครั้งนั้น จึงเปรียบเสมือนการเรียนรู้และก็สำรวจรากเหง้าที่มาของตัวเอง ถ้าเรามองดูอีกมุมหนึ่งแล้ว อาหารมันสามารถสื่อถึงตัวตนของเรา ผ่านการนึกถึงความทรงจำบางอย่าง จากการกินอาหารบางเมนูได้เหมือนกัน อย่างเช่นเรื่อง รัฐทุย รัฐทุยเป็นแอนิเมชันที่เล่าเรื่องของหนูตัวหนึ่งครับ ที่มีพรสวรรค์ด้านการปรุงอาหาร แอบเข้าไปอยู่ในครัวของร้านดัง และก็ช่วยเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กล้างจาน ให้กลายเป็นเชฟที่เก่งกาจได้ เนื้อเรื่องดำเนินไปครับ จนวันหนึ่ง เด็กหนุ่มคนนั้นและหนูต้องมาปรุงอาหารให้กับนักวิจารณ์อาหารสุดโหด ที่มีชื่อว่าอีโก้ เรมี่ที่เป็นหนูและก็เด็กล้างจานคนนั้น ได้วางแผนทำเมนูหนึ่งที่ชื่อว่ารัตตุย ซึ่งรัตตุยเนี่ยเป็นอาหารธรรมดาธรรมดา คนในชนบทมักชอบนำมาทำกินกัน แต่เพียงแค่คำแรกที่นักวิจารณ์อาหารสุดโหดคนนั้นได้กิน เขาถึงกับนิ่ง และภาพก็ตัดไปที่เขาในวัยเด็กที่แม่ของตัวเขาเคยทำรัตตุยให้กิน สิ่งนี้ก็จะเล่าว่าอาหารมันไม่ใช่แค่รสชาติอร่อยเท่านั้น แต่รสชาติเหล่านั้นมันพาเราให้กลับบ้านไปนึกถึงวัยเด็ก ที่โหยหาความรักของครอบครัว หรือแม่ที่เคยทำอาหารสุดอร่อยให้เรากิน เมนูธรรมดาธรรมดา มันจึงกระตุกต่อมความทรงจำบางอย่าง ที่มันอบอุ่นกว่าเมนูไหนๆ หน้าที่ของอาหารในภาพยนตร์ข้อต่อมาครับ คืออาหารสามารถเป็นแรงผลักดันเรื่องราวได้ด้วย ในหนังหลายเรื่อง ตัวอาหารหรือวัตถุดิบต่างๆ เป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยที่พาตัวละครไปพลิกผัน และก็นำไปสู่ข้อสรุปบางอย่าง อย่างเช่นเรื่อง พิก พิก นำแสดงโดยนิโคลัสเคจ ซึ่งรับบทเป็นล็อบ เชฟมือทอง ที่เขาตัดสินใจหันหลังให้กับสังคม มาใช้ชีวิตเงียบๆกับหมู แต่นี่มันไม่ใช่หมูธรรมดาครับ เป็นหมูสายพันธุ์หนึ่งที่สามารถหาทรัฟเฟิลในป่าได้ ซึ่งหมูล่าทรัฟเฟิลตัวนี้ถือว่ามีมูลค่ามาก จนวันหนึ่งครับ หมูตัวนั้นถูกขโมย ล็อบที่มีความผูกพันกับหมูตัวนั้น จึงต้องตามหาหมู พาเขาไปผจญภัยเจอเรื่องต่างๆ แต่เรื่องทั้งหมดกลับกลายเป็นการพาเขากลับไปเผชิญอดีตครับ เห็นถึงวงการอาหารสุดฟุ้งเฟ้อ คนที่เขาเคยรู้จัก และตัวล็อบได้เผชิญกับความจริงที่ตัวเขาหนีมาตลอด เห็ดทรัฟเฟิลที่เป็นวัตถุดิบสุดหรูในหนัง กลายเป็นตัวแทนของความสูญเสีย ความรัก และก็อดีตที่ไม่เคยสะสางได้ มันจึงไม่ใช่แค่หนังล้างแค้นแบบเดือดๆครับ แต่คือการเดินทางพาไปหาอดีตและตัวตน ทำให้คนดูเข้าใจว่าบางทีสิ่งสำคัญในชีวิต มันไม่ใช่แค่ของที่หายไป แต่มันคือความหมายที่เราผูกไว้กับสิ่งนั้นต่างหาก ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่สนุก และก็หามุมเล่าได้น่าสนใจ อยากแนะนำให้ลองไปดูกันครับ หรืออีกเรื่องอย่างเรื่องอกจา อกจาเล่าเรื่องของมี่จา เด็กสาวคนหนึ่งที่เลี้ยงหมูยักษ์เอาไว้ที่มีชื่อว่าอกจา เขาเลี้ยงหมูตัวนี้ในหุบเขาที่มีความชนบท และมีความผูกพันที่ลึกซึ้ง เปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งที่เขาสนิท จนวันหนึ่งครับ อกจากลับถูกลักพาตัวไป โดยบริษัทอาหารระดับโลก เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการแปรรูป มี่จาตัวละครเอกจึงต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อตามหาหมูของเธอกลับมาให้ได้ จากเรื่องเล็กๆ ระหว่างเด็กกับหมู แต่เรื่องนี้ค่อยๆแฉประเด็นที่มันใหญ่ขึ้น อย่างเช่น โลกอุตสาหกรรมอาหารที่มันโหดร้าย คนเราผลักดันการเลี้ยงสัตว์จำนวนมาก เพื่อนำสัตว์เหล่านั้นมาใช้เป็นวัตถุดิบให้เรากินเพียงเท่านั้น หนังที่ดูเหมือนเล่าความสัมพันธ์ธรรมดาระหว่างเด็กและหมูกลับกลายเป็นการตั้งคำถามแรงๆให้กับคนดูครับว่า ความอร่อยที่พวกเราได้รับประทานในแต่ละวันเนี้ยมันซ่อนความโหดร้ายไว้มากแค่ไหน ต้องมีกี่ชีวิตที่ต้องแลกมาให้กับมื้ออาหารแสนอร่อยของเรา ภาพของโต๊ะอาหารหรือเมนูต่างๆที่อยู่บนโต๊ะมันเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนชนชั้นผ่านเมนูและวัฒนธรรมการกินที่มันแตกต่างกันไปครับ ลองนึกถึงตัวอย่างอย่างหนังเรื่อง Parasite เรื่องราวของครอบครัวตระกูลคิมที่อยู่กันแบบแออัดเป็นครอบครัวชนชั้นล่างของเกาหลีใต้ ครอบครัวนี้ยากจนมากครับและก็หาเงินแทบไม่พอใช้จนวันหนึ่งคีอูลูกชายของครอบครัวได้มีโอกาสเข้าไปสอนพิเศษให้กับลูกสาวบ้านเศรษฐีที่มีนามว่าตระกูลพัก และเขาก็ค่อยๆวางแผนครับจะพาคนในบ้านทั้งน้องสาวพ่อแม่เข้าไปทำงานในบ้านนั้นเปรียบเสมือนพาราไซต์หรือปรสิตที่เข้ามาดูดทรัพยากรบางอย่างจากครอบครัวคนรวย ถ้าเราถอดความคิดจากหนังเรื่องนี้อาหารถือว่ามีความน่าสนใจมากทีเดียวครับ ถ้าเราดูตัวอย่างของอาหารที่ถูกเล่าในเรื่องนี้ฉากแรกครับคือฉากที่ครอบครัวคนจนพับกล่องพิซซ่าเพื่อทำงานหาเลี้ยงครอบครัว การทำงานพับกล่องพิซซ่าของครอบครัวคนจนนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เล่าเรื่องของฐานะทางสังคมได้เป็นอย่างดี เพราะงานอย่างพับกล่องพิซซ่ามันคืองานที่ซ้ำซากไม่มีเป้าหมายทำเพื่อแลกเงินอันน้อยนิดหาเลี้ยงตัวเองไปวันๆหรือฉากต่อมาที่ลูกสาวของครอบครัวคนจนกินขนมปังระหว่างสอนศิลปะ ลูกสาวของครอบครัวคนจนเนี่ยมีชื่อว่าคีจองครับปลอมตัวไปเป็นครูศิลปะของครอบครัวคนรวย เธอหยิบขนมปังของคนรวยมากินตอนนี้เธอกินหน้าตาของเธอดูเฉยเมย การกินขนมปังครั้งนี้อาจจะสื่อว่าเธอเริ่มรู้สึกเข้ามาเป็นเจ้าของของพื้นที่ของชนชั้นสูงนี้โดยไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวและกินอย่างสบายใจ เปรียบเสมือนการยึดพื้นที่แบบเงียบๆหรืออาจจะรู้สึกว่าเป็นเจ้าของร่วมกับบ้านนี้ไปแล้ว อีกอาหารหนึ่งครับที่สื่อถึงวัฒนธรรมเกาหลีและชนชั้นของเกาหลีได้เป็นอย่างดีคือฉากการทำซุปเนื้อหรือจาปากุลี เป็นเหตุการณ์ที่คุณนายพักแม่ของครอบครัวคนรวยครับได้โทรสั่งแม่บ้านให้ทำจาปากุลีโดยใส่เนื้อวัวฮันอูซึ่งเป็นเนื้อเกรดพรีเมียมที่มีราคาแพงและก็หายากลงไปด้วย เรามาดูตัวจาปากุลีนิดหนึ่งครับจาปากุลีหรือในหนังเรียกว่ารัมดงคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยอดนิยมของเกาหลีที่เกิดจากการนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองชนิดมารวมกันคือจาปาเกตตี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแห้งรสซอสถั่วดำผสมกับนีโอกุรีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำรสเผ็ดและซีฟู้ดซึ่งภาพของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันคือภาพของอาหารชนชั้นล่าง แต่ในเรื่องอาหารชนชั้นล่างนี้ถูกนำมาผสมกับเนื้อฮันอู วากิวของเกาหลีระดับพรีเมียม มันกลายเป็นความขัดแย้งของชนชั้นในหม้อเดียวกันครับ ถ้านึกดูเนี่ยมันเป็นอาหารที่ไม่ได้สมเหตุสมผลของคนทั่วไป เพราะอาหารถูกๆอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยในการปรุงเราก็อาจจะไม่ได้ให้ค่า หรือนำวัตถุดิบพรีเมียมมาผสม แต่การนำเนื้อวัวระดับพรีเมียมนี้มาผสมเข้าไป มันก็สื่อถึงความฟุ่มเฟือยของคนรวยที่ไม่ได้คิดอะไรครับ อาหารของคนจนอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินเพื่ออยู่รอด แต่พอคนรวยนำมากิน มันกลายเป็นอาหารสุดหรู สร้างความรู้สึกตลกร้าย แล้วก็เสียดสีอย่างแสบสันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ ที่อาหารเนี่ยมาทำหน้าที่บางอย่างในโลกของภาพยนตร์ อีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจก็คือ บางทีบรรยากาศการกินในฉากที่เราดูในหนัง มันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ และสื่อมากกว่าการแค่ตัวละครกินอาหารเท่านั้น อาหารจึงกลายเป็นภาษาหนึ่งของภาพยนตร์ ใช้เล่าถึงอำนาจ ความรู้สึก หรือแม้แต่ร่องรอยของตัวตนลึกๆ ของตัวละครตัวละครนั้น ใน part นี้เราจะพาไปสำรวจกันครับ ว่าภาพยนตร์ใช้อาหารเป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องได้ชาญฉลาดและสร้างสรรค์ได้ยังไง ยกตัวอย่างที่เรื่องแรก เรื่อง Pulp Fiction หนังคลาสสิกที่เล่าเรื่องของนักฆ่า จูลส์และวินเซนต์ที่ได้เข้าไปพัวพันกับมาเฟีย นักมวย แล้วก็ผู้หญิงเสพยา หนึ่งในซีนที่มีความน่าจดจำก็คือ จูลส์ตัวละครที่เป็นนักฆ่า กินเบอร์เกอร์ของเหยื่ออย่างใจเย็น ก่อนที่เขาตัดสินใจจะปลิดชีพคนคนนั้น การกินของเขาจึงไม่ใช่แค่การหิว แต่เป็นการประกาศว่าเขานี่แหละเป็นคนคุมเกมอยู่ หรืออีกเรื่องที่มี message คล้ายๆกัน คือเรื่อง No Country for Old Men เรื่องของตัวละครนักฆ่าเช่นกันครับ ที่มีนามว่าแอนตัน นักฆ่าหน้านิ่งที่ตามล่าคนขโมยเงินยาเสพติด มีฉากฉากหนึ่งที่เขานั่งกินถั่วกระป๋องเงียบๆ หลังจากฆ่าคนไปหมาดๆ อาหารธรรมดาธรรมดาอย่างถั่วกระป๋อง กลับกลายเป็นการสื่อถึงความรู้สึกเย็นชา การฆ่าหรือการสังหารคนกลายเป็นเรื่องจิบๆ เป็นเพียงกิจกรรมหนึ่งก่อนกินอาหารธรรมดาธรรมดาอย่างถั่วกระป๋องด้วยซ้ำ หรืออาหารธรรมดาธรรมดาอีกอันอย่างส้มครับ ในเรื่อง The Godfather ที่ในเรื่อง The Godfather ใช้ส้มอาหารธรรมดาธรรมดาสื่อถึงลางร้ายและก็ความตาย ภาพรวมของ The Godfather คือเรื่องของครอบครัวมาเฟียครับ ที่ชื่อว่าคอร์เลโอเน่ ในเรื่องเราจะเห็นว่ามีการใส่ส้มเข้ามา ไม่ใช่แค่ใส่มาในเรื่องเฉยๆ แต่ทุกครั้งที่กล้องจับส้มเมื่อไหร่ เรื่องร้ายจะตามมาทันที อย่างเช่นฉากประชุมของมาเฟียในออฟฟิศครับ ตัวละครหลักในเรื่องอย่างดอนวีโต้จับส้มไว้ในมือระหว่างคุยกับแก๊งอื่น ไม่ทันไรเขาก็โดนลอบยิงต่อหน้าลูกน้อง หรือฉากซื้อส้มหน้าร้านผลไม้ครับที่ดอนกำลังเลือกส้มให้หลาน แล้วก้มลงไปเก็บส้มที่หล่น จากนั้นเขาก็โดนยิงทันที ส้มนี่หล่นกระจายเต็มท้องถนน หรือฉากล้างบางและก็สั่งเก็บศัตรูครับ เป็นฉากที่ตัดสลับกับพิธีล้างบาปของหลานไมเคิล กับฉากที่ลูกน้องลุยเก็บศัตรู หนึ่งในห้องที่เกิดเหตุมีผลไม้กองเต็มไปหมด และแน่นอนครับ ต้องมีส้มด้วย หรือหนังแนวมาเฟียอีกสักเรื่องครับ เรื่อง Goodfellas เป็นอีกเรื่องที่ใช้อาหารสื่อสารเรื่องราวได้อย่างเฉียบขาด อย่างซีนทำกับข้าวในคุกครับ ที่แม้ว่าพวกมาเฟียเนี่ยจะโดนขังในคุก แต่ก็มีอาหารสุดหรูอย่างไวน์สเต็ก ซึ่งอาหารพวกนี้ก็ใช้สื่อถึงสัญลักษณ์การรักษาหน้าตาและก็ชนชั้นของกลุ่มมาเฟีย ที่แม้ว่าพวกเขาจะกลายเป็นนักโทษแล้ว แต่ก็ยังเป็นนักโทษที่มีศักดิ์ศรีและก็มีอำนาจเยอะอยู่ มาดูตัวอย่างฝั่งเอเชียกันบ้างครับ อย่างเรื่องโอบอย โอบอยเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งครับ ที่ถูกขังในห้องเล็กๆ นานถึง สิบห้า ปี โดยตัวเขาเองก็ไม่รู้เหตุผลและก็ที่มาว่าทำไมเขาถึงถูกขัง จนวันหนึ่งครับหลังออกมา เขากินปลาหมึกสดทั้งตัว ทั้งตัวจริงๆแบบยังดิ้นอยู่เลย เป็นฉากที่ดูมีความผะอืดผะอม ให้ความรู้สึกดิบเถื่อนกับคนดู ฉากนี้มันก็เป็นการสื่อสารถึงชีวิตใหม่ที่เขาได้กลับมาครับ แต่มันเต็มไปด้วยความดิบเถื่อนและความแค้น ปลาหมึกที่เขากำลังกัดกินดิ้นดิ้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของรสชาติและความดิบความเจ็บปวด และการไม่เหลืออะไรจะเสีย หรือมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเรื่อง The Wolf of Wall Street เป็นเรื่องของจอร์แดนเบลฟอร์ด โบรกเกอร์จอมขี้โกงครับ ที่อยู่ท่ามกลางความฟุ้งเฟ้อ ในฉากที่เขากินอาหารสุดหรูเนี่ย เราจะเห็นว่ามีสารเสพติดบางอย่าง อยู่ข้างอาหารหรูพวกนั้น และอาหารในเรื่องก็ดูไม่ได้ถูกสนใจเท่าไหร่ แต่พวกเขากลับสนใจยาเสพติดผงสีขาวมากกว่า อาหารจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่รู้จักพอ และบริโภคเกินความจำเป็น เพื่อสื่อถึงอำนาจและความฟุ้งเฟ้อ ที่เราพูดไปอาหารอาจจะสื่อถึงความรุนแรงหลายๆด้านครับ แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเพียงทั้งหมด เพราะมีอีกหลายเรื่องที่อาหารเปรียบเสมือนของขวัญจากใจที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ อย่างเช่นเรื่อง The Farewell เรื่องของบิลลี่ครับ หญิงสาวชาวจีนอเมริกันที่กลับมาเจอคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย โดยไม่ได้บอกยายว่าคุณยายเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย มันเป็นฉากการรวมญาติของครอบครัวครับ ที่กินข้าวด้วยกัน แต่แสดงถึงความเจ็บปวด ความทรงจำ ทุกคนหัวเราะ ทุกคนยิ้มให้กัน ทั้งที่รู้ในใจว่านี่อาจเป็นมื้อสุดท้ายกับยาย และอาหารกลายเป็นเครื่องมือหนึ่ง ที่ดึงครอบครัวกลับมาหากันอีกครั้ง มาดูอีกเรื่องอย่าง Everything Everywhere All at Once เรื่องราวว่าด้วยเอเวอรีนครับ เจ้าของร้านซักรีดธรรมดาธรรมดา แต่ถูกดึงเข้าสู่มหากาพย์จักรวาลมัลติเวิร์ส ขณะที่ลูกสาวของเขาครับ กลายเป็นศัตรูที่สร้างสิ่งที่เรียกว่า Everything Bagel ขึ้นมา เรื่องนี้ใช้อาหารธรรมดาธรรมดาอย่างเบเกิลครับ ที่เป็นแป้งทรงกลมมีรูตรงกลาง รูปร่างเหมือนโดนัท โดยมี Everything Bagel ที่ไม่ใช่ของกินธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์และพลังของตัวร้ายที่เล่าถึงความว่างเปล่า ตัวร้ายในเรื่องที่เป็นลูกสาวของเอเวอลินครับ สร้างมันขึ้นมาจากแนวคิดที่ว่า ถ้าเขาใส่ทุกอย่างลงในเบเกิลนี้ ทุกอย่างก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไป รูตรงกลางของเบเกิลจึงเปรียบเสมือนหลุมดำที่ดูดทุกอย่างของจักรวาลเอาไว้ ถือว่าเป็นการนำอาหารธรรมดาธรรมดาที่มาเล่าได้อย่างซับซ้อนเลยทีเดียว ย้อนกลับมาที่วัฒนธรรมใกล้ตัวอย่างคนไทยกันบ้างครับ มีคำหนึ่งครับเกี่ยวกับการกินที่เรามักจะได้ยินเสมอก็คือ กินข้าวหรือยังลูก และหลายหนังไทยครับจับประโยคนี้มาเล่าเรื่องได้เป็นธรรมชาติ อย่างในเรื่องโฮมที่เล่าเรื่องสั้นสามตอนเกี่ยวกับการกลับบ้าน หนึ่งในนั้นคือตอนที่ลูกสาวกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกรานต์ เธอไม่ได้คุยอะไรยาวกับแม่เลยครับ อาจจะไม่ได้มีประโยคที่ดูลึกซึ้ง แต่มีคำหนึ่งที่แม่เขาพูดว่ากินข้าวหรือยังลูก แล้วก็เดินไปตักข้าวให้ลูกได้กินเงียบๆ ซึ่งเป็นฉากที่คนดูเข้าใจในทันทีว่าเป็นความรักในบ้านของเรา หรืออีกเรื่องอย่างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ก็มีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันครับ ที่น้ำเด็กสาวคนหนึ่งที่พยายามเปลี่ยนตัวเอง ให้พี่โชนหันมามอง แต่พอเขาผิดหวังกลับมาบ้าน แม่ก็ถามว่าจะให้แม่ทำอะไรให้กินไหม ฟังเหมือนมันไม่ได้มีอะไร แต่จริงๆมันเปรียบเสมือนการปลอบลูกครับ ว่ากลับมาบ้านเราเถอะ แม่ยังอยู่ตรงนี้ หรืออีกหนังดีอย่างเรื่องฉลาดเกมโกง หนังที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน และก็เกมโกงสอบ ก็ยังซ่อนประโยคนี้ไว้เป็นที่พักใจให้กับคนดูด้วยครับ คือฉากที่พ่อของลินถามว่ามากินข้าวก่อนลูก ทั้งที่รู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยทำสิ่งที่ผิดมา แต่สุดท้ายพ่อก็ยังห่วงเขาเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้มันไม่ได้มีคำว่ารักตรงๆครับ แต่ประโยคธรรมดาธรรมดาแค่กินข้าวเลี้ยงลูก ก็ทำหน้าที่แทนความรัก แทนคำว่ารักได้เต็มปาก นั่นแหละครับ เป็นเหมือนภาษารักบ้านๆที่เกี่ยวกับอาหารการกินของบ้านเรา หลังจากที่ผมได้เล่าไปทั้งหมด คุณผู้ฟังจะเห็นว่าบนโต๊ะอาหารในหนัง บางทีมันเล่าได้เยอะกว่าสิ่งที่ตัวละครพูดมาซะอีกครับ ข้าวเพียงหนึ่งคำ ขนมเพียงหนึ่งชิ้น หรือการกินเพียงแค่คำเดียวเนี่ย มันใช้สื่อความหมายได้ทั้ง ความรัก ความทรงจำ ความแค้น ความกลัว หรือแม้แต่ความว่างเปล่า ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งหิวกันนะครับ ถ้าดูหนังครั้งหน้าแล้วเห็นฉากที่ตัวละครกินอะไร อาจจะลองตั้งคำถามดูว่า การกินเหล่านั้นมันซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่หรือเปล่า และในตอนหน้า Cine-Thought ถอดความคิดหนังจะหยิบเรื่องอะไรมาเล่า ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใน Thai PBS Podcast ขอบคุณที่แวะมาลิ้มรสชาติที่หลากหลายในหนังไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
Thai P B S Podcast. View the world via the voice.